มาเจอกันในวันที่ วันที่สิบหกธันวาเนาะวันนี้ วันหวยออก
ใช่ อืม
อาจจะไม่มีลูกค้านะครับวันนี้อาจจะเงียบๆหน่อย ดูหน้าคนจัดสิมีความหวังมาก
<laughs> มีความหวังครับ ทุกคนล้วนมีความหวังทุกคน
มีความหวังมากหน้าคนจัดมีความหวังมาก หวังว่าฉันจะเป็นเศรษฐีบ้างอะไรเงี้ย
อืม ชนะสี่ชนะสี่เหรอ
อ่า ฉันน่ะสี่ฉันน่ะสี่อะไรเงี้ยดูกัน
อืม
นี่นะครับอันนี้เป็นเตยลายนะครับ แล้วก็ทำให้ แล้วก็ทำให้มันอ้อมกอดกันนิดนึง กลัวมันเหงา นี่นะครับ นี่ครับใช้ข้างหน้าข้างหลังนะครับ เราจะใส่ใบใส่อะไรนิดนึง
น้ำหนักได้ไหมเนี่ย
น้ำหนักได้ครับ มันอยู่ที่ balance นะครับ ข้างบนข้างล่างก็จัดคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าต้อง balance มาข้างหลังหน่อยให้มันหนักข้างหลังนิดนึง
ฟังเพลงไปด้วย ดูจัดดอกไม้ไปด้วยครับ
ใส่เข้ามาข้างในเลย เนี่ยครับก็จะบัง
Maximum Hit Music Station ความอายุติธรรม
เอ๊ะแล้วเหล็กตัวนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นแท่นเหรอ
แต่จะมีสัก
เหล็กเชิงเทียนครับ
อ๋อ เชิงเทียน
สู้กับมัน การพบกันอีกครั้งของเอสกันตพงศ์และเปรี้ยวทัศนียา
ว้าว
ร่วมด้วยบอสธนกัน
เราจะให้เป็นดอกหลักเลยนะครับนะ
แบมณัฐมน้
โอ
พร้อมเหล่านักแสดงที่ยกขบวนมาร่วมบูธเต็มพิกัดทุกคืนวันพุธ
ใส่แคนตัส
นะครับ
ใส่แคนตัส
พฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งใน
ก็ให้ดูว่าสวยเปล่าแคนตัสนะครับ
ล่าท้าชน ทางช่องเจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
นะครับ
Good Time Extra Time ช่วงเวลาความสุข
ใส่แคนตัสเข้าไปแล้วก็
พิเศษ
สไปเดอร์
สไปเดอร์มัมครับ
หากคุณมีความหวังเชื่อว่าต้องมีสักวันที่เราจะสมหวังไปด้วยกัน
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับ
Good Time Radio ชวนคุณมาบอกเล่าเรื่องที่กำลังหวังไว้ และอยากให้สมหวังลุ้นรับฟรีกระเป๋าเดินทางพับได้วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Good Time แปดสิบแปดจุดห้าโดยสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทกู้ง่ายไว้ใจเราโทรเลย
ถ้าเราซื้อไปแล้วถ้าเราจัดเลยมันจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราไม่ถ้าเราไม่กางมันนะ ต้อง กางออกได้นะครับนะฮะนะฮะดูสวยงาม นะครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน ข่าวเด็ดจากช่อง เจ็ด เอช ดี สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พบกับข่าวเด็ดจากช่อง เจ็ด เอช ดี กับดิฉัน สุคนเพชรผลประดิษฐานนนท์สถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้พบผู้ป่วยใหม่ สิบห้า คนเดินทางมาจากต่างประเทศ และเข้าสถานที่กักตัว รวมยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมสี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด
อืม
คน
สวยครับ
รักษาหายแล้ว สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ยังคงรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยยี่สิบสี่ คน พันตำรวจเอกณัฐวุฒิแสงเดือนผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่า
เราก็จะจับจัดดอกไม้เอาที่ที่ที่มีที่ร้านนี่แหละครับนะฮะ
ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.
ที่ร้านมีอะไรเราก็จะจัดเข้าไป
แม่สายเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มคนไทยแล้ว สิบเอ็ด คน หลังหลบหนีเข้าเมืองทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า ระบาด โดยทั้งหมดรักษาจนหายแล้วตำรวจจะเร่งรวบรวมหลักฐานออกหมายเรียกเข้ารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป ขณะที่วันนี้จะร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเป็นชาวจังหวัดพิจิตรทำงานในโรงแรมวันซีวันประเทศเมียนมาและ
เชิงเทียนเนาะ
นะครับ
ลักลอบเข้าเมืองเช่นกันหลัง
เชิงเทียน
เชิงเทียนนะครับ
รักษาตัวจนหายดีแล้ว
อันนี้ด้านเดียวนะครับเราจัดด้านเดียวก่อน
นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำหลักฐานการ
เดี๋ยวเราจะดูข้างบนนะครับ
ข้างบนนะครับ
ตรวจสอบธุรกรรมที่น่า
อันนี้ข้างบน
ข้างล่าง
สงสัย
อันนี้ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ
ข้างล่างเสร็จแล้ว
ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันรวม ห้าร้อยสิบสี่ แห่งแบ่งเป็นโรงแรม สามร้อยสิบสอง แห่งและร้านค้า สองร้อยสอง แห่งมอบให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีหลังมีพฤติการเข้าข่ายทุจริตรูปแบบโรงแรมที่พบมากที่สุดคือการเช็คอินในโรงแรมราคาถูก
วันนี้ ไม่ค่อยจะพูดเยอะมากนะเพราะว่าวันนี้คนจัดปวดท้องเมื่อวานนะ
อืม
แต่ไม่ได้มีการเข้าพักจริง
เพิ่งไปหาหมอเพิ่งโดนฉีดยามาก็เลยรู้สึกแบบหน่วงๆไงไม่รู้
และขึ้นราคาค่าห้องพักสูงเกินจริงเนื่องจากโครงการนี้เกี่ยวข้องกับการใช้
งานเยอะครับ
ไม่มันไม่
งานชุกงานชุก
แอปพลิเคชันธนาคารจึงมองว่าผู้ประกอบการมีเจตนาทุจริตแต่ต้น
งาน งานมันก็นอนอาจจะไม่ อาจจะนอนไม่ไปเต็มอิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
โดยโรงแรมที่เข้าข่ายทุจริตกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอุ้ย
จากนี้ททท.จะขึ้นแบล็คลิสต์ตัดสิทธิ
ทำไมมันง่วงง่วงแล้วก็มันก็
ไม่ให้เข้าร่วมโครงการรัฐอีก
มึนๆเนื้อสองสามวันมาเนี้ย
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุจะมอบให้กองปราบปรามตรวจสอบต่อไป
หรืออาจจะเป็นเพราะอากาศก็ได้นะ จะร้อนก็ไม่ร้อน จะหนาวก็ไม่หนาวอบอยู่นั่นแหละ
เนื่องจากเป็นความผิดฉ้อโกงจึงสามารถยอมความได้หากชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
อากาศอึมครึมอึมครึมมากกว่านะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวอื่นๆจากช่อง เจ็ด เอช ดี ทาง Facebook Instagram และ Twitter ในชื่อ ซี เอช เจ็ด เอช ดี News ได้อีกทางหนึ่งนะคะ
แล้วก็ใส่ใบนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวจากช่อง เจ็ด เอช ดี ในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ Good Time Radio สวัสดีค่ะ ข่าวเด็ดจากช่อง เจ็ด เอช ดี รวมเพลงฮิตเพลงดังฟังเพราะตลอดวัน Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า Maximum Hit Music Station
กุหลาบหินนะครับ
กุหลาบหินครับผม ว้าว เจ๊ไก่ครับเจ๊ไก่ นี่กุหลาบหิน
เอิญมีเธอเพลงนี้นานมาก
สวยยังครับ
นี่นะครับแล้วใส่ออกโทนสี แล้วใส่สีม่วงขาวนะครับม่วงขาวเขียวนะครับ นี่ครับ เราไม่ต้องใช้ให้มันพุ่งเยอะก็ได้นะครับเพราะว่าข้างบนมันก็พุ่งสูงอยู่แล้ว โทนสีม่วงนะครับ เพราะอันนี้เป็นจะเป็นสตาร์ติสนะครับ
ชื่ออะไรนะ
สตาร์ติส
ซาติสเหรอ
น้องเข้าไปอ่ะ สีสวย
ซาติสซาติส
อะไรอ่ะ ไอ้เอ๋ยให้จัดอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ใช้ไอ้ตัวนี้แหละตัวใหม่นี่แหละสวยสีสวย
ก็จะมีย้อยๆลงมานะครับ
ทำลาย
แล้วทำได้ อันนี้ทางหน้านะครับ
ครับ
แต่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าลูกค้าดูเออดูข้างหน้าเลย
ให้ดูข้างหน้าเลยครับ
ถ่ายข้างหน้าเลย ถ่ายจะกันไม่ได้ถ่ายหัวคนจัดว่าหัวงอกเต็มแล้ว
ไม่ไม่ครับ
เฟิร์นประดิษฐ์
<laughs>
เอ็กซ์ แอล
ก็อ่ะไปให้ไอ้แพรห่อเอง
หนึ่งตัว
เชื่อไหมถ้าเขาอิงอ่ะเขาต้องจี๊ดอีกแน่แล้วเหมือนเขาอยาก
เฟิร์นประดิษฐ์คืออะไร
นะ
ป๋อมันรู้
เพื่อนประดิษฐ์ก็คือกระเช้าไงครับ
จัดยังอ่ะ
นั่นไงเขาไงเขา
เอา
เฟิร์นไม่ติด เอ็กซ์ แอล
นี่ไงพี่
เรียบร้อยแล้ว
สาธิตหนึ่งช่อนะเป็นช่อนะเป็นต้นหนึ่ง
ครับ
เติมมีโอนมาตัดแล้วโต้ละ
นะครับ ออกม่วงขาวเขียว
อืมโอเคนะสวยนะ
โอ้ย
สวยครับ ก็
นี่แหละอย่างเงี้ยถูกถ้าเป็นตัวเนี้ย
ยัง
ใช่ก็ของไอ้อ้อยไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ ยังผมไปเอามายังไม่จ่ายตังค์
เหรอ
แต่ผมจ่ายตังค์ผมไปแล้วล่ะ
ไม่มันก็
<laughs>
กี่ตังค์
ไม่ถามแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยถาม
อ่า
ไม่เป็นไร
ไม่ของไอ้อ้อยมันยังไม่มาเหรอ
ยังครับยังครับ
ไอ้ตัวไอ้ตัวมัมจะรู้เอาของไอ้อ้อยยังไม่มาเหรอ
สไปเดอร์มัมอันนี้สไปเดอร์มัม
สไปเดอร์มัม
สไปเดอร์มัม
เนี่ย
ยังเขาเพิ่งสั่งเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
แต่อันนี้ไม่ใช่เหรอตัวตัวนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวหรือเปล่า
คนละตัวนะครับ ตัวนี้จะสวยครับ ตัวนี้มันจะบานเลยครับ
มันพุ่งหน่อยนะนะ
อืมพอมันบานแล้วมันสวย
อืมไอตัวที่หนูสั่งก็สวยค่ะ
ครับ คนนั้นเขางอนครับ ว่าเขาก็สั่งสวยครับ
ค่ะ
อือหือ คนที่มีมงกุฎนี่ไม่ยอมไป
คน คนไอ้
เขาเคลือบมาเอาบอกว่าตู้
คนไม่รู้ว่าทำยังไงเนี่ยจะไม่สวยเลยนะ
อ่าไม่สวยที่แรกเขาเขาไม่จัดกันนะ
ไม่รู้ไม่
เออ
เขา
น่ารัก
ใช่เลยเห็นแล้วโอ้ไม่
ไม่รู้ไงมีแต่ผมมีแต่ร้านผมแหละ
เขาบอกด้วยน้ำ
สวยเลย พอเห็นจัดปั๊บอันนี้เอาเลย
ใช่เจอเจออาจารย์เปียมเข้ามาเป็นไงล่ะ
เต็มเลย
เป็นเป็นเลยใช่ไหม
เอ๊ะ
เขาไม่รู้ไง
เออ
อาจารย์เปียมก็รู้
เขาไม่
จริง
เขารู้วิธีจัด
กูเห็นแล้วหน้าเขากูเห็นแล้ว
นี่ครับเราจะออกม่วงนะครับม่วงน้ำเงินนะครับแล้วก็เขียวขาวนะครับ
ครับผม
นั่นแหละกูเห็นแล้ว บอกอุ้มไม่ได้มาเอา
ออกแนวธรรมชาติออกแบบสีแบบ
จริงหนูนะ
ดูเหมือนจริงหน่อยนะครับ
ไม่ได้กลัวจริง
แล้วจะใส่ดอกไม้ที่ไม่เปลืองมากว่าต้องประเคนใส่เยอะนะดอกไม้ ประโคมดุ้มดุ้มดุ้มใส่เยอะๆก็ใส่ได้อยู่แต่มัน มันจะหนัก
ค่าต้นไม้ ค่าต้นไม้เฟรม
เปย์
เออ
พันยี่สิบ
เออ เออเห็นไหมมันทวงมันทวงฉันแต่มันไม่ส่งเลขบัญชีมาเฟรม
ใครใคร
ยายนั่นน่ะ
เนี่ยนะ
เรายังไม่ได้โอนตังคืนให้มันไง
ใคร
ต้นไม้
อ๋อ
ในสวน
ไม่มันจะมามันจะมาเปลี่ยนมั้ง
มันจะ
เปลี่ยน
มันจะคืนเงินให้คืนเงิน
นะ
มันก็อยากได้ตัวใหม่บอกโอ๊ยฉันเลยเฉยๆรำคาญ
พี่พูดอะไรเนี่ย ผม
เข้าด้วยใช่ไหม พูดแล้วก็เข้าไปด้วย
คุยกันเรื่องอะไรครับ ผมกำลัง ถ่ายคลิปจัดออกมาให้
ดูนะครับ
เออ ให้ เอฟ ซี ดูพี่ก็คุยเรื่อง
เอฟ ซี นะ เอฟตลาดการตลาดอะไร
การตลาดอะไรผมไม่เข้าใจเลยนะ
เมาลูกค้านิดนึง <laughs> เมาลูกค้านิดนึงลูกค้าก็
ธรรมดาค่ะลูกค้า
เออ
เมานิดนึงอะไรเงี้ย
ค้าเยอะเป็นอย่างนั้น
เออ
ลูกค้าเยอะก็เมานิดนึง
แหละลูกค้าเยอะ
อืม
เมาแม่ค้าแอบเมา
อืม
แอบเมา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 มอย
โทรมา ทวงให้เงินคืนบอกว่าเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้มันก็ไม่เห็นส่งมาสักที
ขายให้หมดนะเป็น ขายอะไรเจ๊
อันนี้นะครับ
ขายจ้า
อันนี้มาทางไงเนี่ย
ต้นไม้เขาขายไปแล้วต้นนึง
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ อันนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะที่มาเอาต้นไม้พวกนี้ ต้นไม้ยังไม่ได้ขายมันใบสักอ่ะ
ยังไงน้องเป่งครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้ทำบานยังไงอ่ะ
อ้าวมันไม่รู้วิธีครับ นี่ไงดาบานบนหน้าหนูไงหน้าวันนี้หน้าบานวันที่สิบหกหน้าบาน
บานรับทรัพย์
ใช่ดูดิเอาหน้าไปใกล้ๆกันดิโอ้โห อาจารย์เปรม
แต่ต้องเป่านิดนึงนะเป่าถ้ามีเป่านิดนึง
อาจารย์เปรมกับน้องเปงนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันได้วันนี้
เป่านิดนึงแล้วมันจะนั่น
ใครสวยกว่า
หืม
ใครสวยกว่า
คนที่มีมงกุฎ
สวยกันไม่รอ
งั้นให้ให้เจ๊ใส่มงกุฎ
วันนั้นนะเขามีมงกุฎนะแต่แต่ว่าแต่ว่าถ่ายไม่จบก็ยังก็ยังไม่ลงเลยไง
ให้เจ๊ใส่มงกุฎ
เนี่ยอันนี้เสร็จแล้วนะ มันจะมีข้างหน้าข้างหลังนะครับอันนี้ ขาวเขียว ม่วงขาวเขียวนะครับ ธีมนี้เลยครับสีนี้เลย
จบครับ
วางเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะ
จะเอาวางนะครับเตรียมเก้าอี้ให้วางนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนครับ แต่ว่าผมว่าผมชอบ ช่วงข้างบนมากกว่านะข้างบนมันจะ ออกบานๆได้สวยนี่ข้างบน
ข้างล่างมันก็จะหุบนิดนึงข้างล่าง ไม่ได้ ปีเอ้ปีนี้พี่ตุ่นเขาไม่ได้จัดงานใช่ไหมนะ
มันใกล้กับงาน เลือกตั้งครับ
อ๋อ
เลือกตั้งยี่สิบในงานสิบแปดมันมันเขาไม่ให้กินเลี้ยงครับ เพราะว่าเขาจะเขาจะหาว่าซื้อเสียงกันไง
ใช้เสียงอะไรล่ะ
<laughs> คือมันตาม
จัดได้จ้ะอันนี้เสร็จแล้วครับ ตั้งอยู่พอดีเลยนะครับ
ครับ นี่
สวัสดีครับ ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยดัดมันเรียบร้อยแล้วครับ โอเคโอเคเดี๋ยวออกข้างนอกอยู่ตอนนี้อยู่ข้างนอกอยู่ร้านพี่พี่ตุ่นอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยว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 กลับไปเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่นะครับ แย่เหมือนถ้วยเลยเห็นไหม
ครับผม
อันนี้ไม่ตกไม่แตกนะครับ
มันเป็นเชิงเทียนนะครับเป็น
เชิญครับนะครับเป็นเป็นเหล็กครับเป็นเหล็ก เดี๋ยวใส่นี่อีกหน่อยก็ได้นะเนี่ยหาใบอันนี้มาหน่อยเนี่ยอย่าเพิ่งนั้นเนี่ยถ้าเราใส่คลุมอีกนิดนึงเราจะดูสวยเนี่ยตัวเนี้ย
ฮะ ตัวไหนอีกอะครับ
มันดูแบบว่ามันดูคลุมไปข้างหน้านิดนึง
จะจะจะให้ใส่ใบอะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอามาแบบแป๊บ
อาจารย์เปียมบอกว่ามันยังไม่แจ่มยังไม่แจ่มใจครับ ต้องขอเพิ่มเพิ่มหน่อย ผมว่าสวยแล้วแต่ว่าคนจัดบอกว่าต้องนิดนึง
นิดนึงนิดนึงให้มันดูสวยอีกนิดนึง ใจเย็นๆ ใครส่งเงินมาเนี่ยขอบคุณมากนะ
ผมอยากจะได้ยินเสียงนี่เครื่องของผมยังไงส่งเงินมาเนี่ย
ใครส่งเงินมาเนี่ยจะขอบคุณมากเลยนะเนี่ยฮะ เครื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวส่งเงินมาเดี๋ยวมาทวงหนี้ยังไม่รู้เลย ข้อความเฉยๆ
กุหลาบหินนี่
ตกใจหมดเลย
กุหลาบหินสวยครับ มองอย่างนี้สวยเลย
นี่นะครับ สนใจสอบถามแล้วก็สนใจเรียนจัดดอกไม้ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะครับ มีดอกไม้ให้เลือกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอีกนิดนึง คือมันยังแบบว่ามันยังแบบ มันยังไม่สุดนะมันก็สวยอยู่แต่ยังไม่สุด เห็นมันให้มันแบบว่าสวยตึ้มไปเลยจ้ะ อันนี้ชอบบูธปอมปอมมัมกับ ดาวเรืองหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะตัวเนี้ย
ไหนครับ
เสร็จแล้วมูลจบแล้วจ้ะ
ครับ จบครับสวยงามครับ
จบครับอันนี้จบแล้วครับ เนี่ยครับ
นี่ครับ
ดูกันนะครับ เบาแต่ก็ไม่ล้มนะครับ หล่นก็ไม่แตก
เพราะเป็นเหล็ก
เพราะมันเป็นเหล็กครับอันนี้เหล็กมันจะเป็นเชิงเทียนนะครับความสูงก็ประมาณฟุตกว่าๆครับประมาณฟุตสามสิบห้าประมาณนี้ เอ้ยไม่ สามสิบห้าเซนเนาะประมาณเนี้ย
ครับผม
มันไม่น่าไม่น่าจะเกินนี้ครับ สูงอยู่เนี่ยครับ อันนี้สำหรับเป็นกุหลาบหินนะครับ เนี่ยครับ อันนี้จัดเบาๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ถ้าสนใจเรียนหรือว่าสนใจดอกไม้จัดดอกไม้หรือว่าจะรับดอกไม้ไปขายก็เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ถ้าเราเราขายส่งนะครับขายส่งแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดหรือว่านักเรียนใครอยากสนใจอยากจะไปอาชีพประกอบอาชีพอย่างเงี้ยจัดดอกไม้เงี้ยครับ ก็มาสอบถามได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ร้านอยู่ที่ตลาดนัดสนามหลวงสองนะครับ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนานะครับกรุงเทพนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับ เปิดร้านตลอดเปิดทุกวันนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ อยากจะเรียนอยากจะซื้อไปขายซื้ออะไรเงี้ยมันเป็น อาชีพอาชีพหนึ่งอะไรเงี้ยครับเราสอนให้มีอาชีพกันนะครับ สนใจซื้อดอกไม้ไป จัดเองก็ แนะนำ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาซื้อสินค้านะครับขอบคุณครับ